ถ้าใครอยากสนับสนุนผม หรือค่าลูกอมของผม สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นตามหน้าจอเลยนะครับ อยากเป็นพลังในเงามืด ตอนที่ 139 เกตตัน ความเคลื่อนไหวของเกตตันเร็วขึ้นจนเทียบกับตอนแรกไม่ติด แวบเดียวที่คิดว่าหิมะเป็นหิมะเปื้อนตาหรือเปล่า เขาก็ปรากฏตัวขึ้นประชิดหน้าจอห์นสมิธ โว้เกตตันตะโกนเข้าแล้วฟัน ปลายนิ้วของจอห์นสมิธขยับด้ายเหล็กผ่านอากาศ ดาบยาวกับด้ายปะทะกัน และเป็นจอห์นสมิธที่ต้องถอย ด้ายเหล็กหลายเส้นถูกโดนตัดจากขาดนิ้ว โดนตัดขาดจากออกจากนิ้วอ่ะ เกตตันไม่หยุดเคลื่อนไหวตามติดจอห์นสมิธประดุงสัตว์ป่า ดาบยาวตัดด้ายเหล็กของจอห์นสมิธอีกแล้ว ดาบยาวของเกตันฟันฝ่าด้ายเหล็กของจอห์นสมิธร่ายรำความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายกำลังเดินต่อไปกำลังดำเนินต่อไปสักพักจนถึงที่สุด จอห์นสมิธสูญเสียด้ายทั้งหมด 5 เมื่ออีกฝ่ายสูญเสียอาวุธ เกตตันที่ยิ้มอย่างบ้าคลั่งและเดินเข้าหา แต่จอห์นสมิธกลับหยุดอยู่กับที่ สุดท้ายก็เป็นแค่เหล็กสินะ มีคำอุดเหมือนท่าทางเบื่อออกมา และมองเกตตันที่เยื่องเข้ามาใกล้ และทั้งสองฝ่ายเข้าปะทะกัน การฟันอันรุนแรงจากเกตตัน จอห์นสมิธกลับเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าวเอี้ยวตัวหลบครึ่งตัว ดาบยาวเฉียดแก้ม เศษผมสีดำขาดออก เป็นการหลบด้วยความเคลื่อนไหวอันน้อยนิดที่สุด การหลบซึ่งรวดเร็วที่สุด และสั้นที่สุด นี่คือการหลบในอุดมคติและประชิดเข้าหาตัวในเวลาเดียวกัน หรือก็คือศิลปะการต่อสู้นะศอกของจอห์นสมิธชนเข้ากับคางเกสตันที่ตาเบิกกว้าง จอห์นสมิธตามพุ่งอย่างไม่ปราณีใส่เกตตันที่ล่าถอย หมัดทิ่มลงท้องน้อยของเกตตัน เขาอัดร่างช่วงบนให้ตัวงอ และระดมการโจมตีต่อเนื่อง จอห์นสมิธไม่หยุดอยู่แล้ว หยุดไม่อยู่แล้ว หยุดจอห์นสมิธไม่อยู่แล้ว ไม่ว่าจะหมัดศอกเข่าซัดเข้าร่างเกตตัน จนร่างขยายใหญ่กลายเป็นแค่กระสอบทราย สุดท้ายแล้วอาวุธที่พึ่งพาได้มากที่สุดก็คือร่างกาย จอห์นสมิธสามารถพิสูจน์ให้เห็นเช่นนี้ เกตตันได้แค่ดิ้นรนเอาเป็นเอาตาย แต่เอาเป็นเอาตายเพื่อหนีจากพายุ ร่างกายฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วด้วยผลของยา หากอดทนได้ต่อไปก็จะผ่านพ้นพายุนี้ไปได้ สู่ความปลอดภัย แต่จอห์นสมิธไม่หยุด เพียงหนึ่งก้าวที่จะถอย ลูกเตะก็อัดเข้าตรงขาเกตตัน ช่วงชิงแรงก้าวไปเสียหมด แม้ว่าระหว่างการต่อสู้เดือดพัวพันทุกอย่างถูกคำนวณไว้แล้ว เช่นนี้ จอห์นสมิธจึงเป็นฝ่ายซัดเข้าฝ่ายเดียว ประชิดเข้าระยะ เข้าจู่โจมระยะโจมตีของตน ไม่ว่าเหยื่อจะขยับอย่างไร ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลง และผันผลระยะจู่โจมได้ การซ้อมข้างฝ่ายเดียว การซ้อมข้างฝ่ายเดียวคืออัดอยู่ฝ่ายเดียวมันก็คืออัดอยู่ฝ่ายเดียว อัดอยู่ฝ่ายเดียวเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันภาษามันประจำยังคงเดินต่อไปก็คือ อัดอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนกับเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ เกตันกระดูกหัก เขี้ยวหลุด เครื่องในชกช้ำ แต่ก็ฟื้นฟูสภาพโดยฉับพลัน กลายเป็นการทรมานอย่างไม่จบสิ้น โดยเลือดสีแดงกระฉูดไปทั่ว โดยมีหิมะขาวเป็นผ้าปูรอง และหมัดของจอห์นสมิธค่อยๆเพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ ความเร็วยิ่งเพิ่มขึ้นอีก เป็นเหมือนกับเป็นการอัดโดยทดสอบความทนไม้ทนมือของเกตันไปในตัว เอา แกมีเรื่องอยากพูดไม่ใช่เหรอ เออจอห์นสมิธว่าพลางอัด และในที่สุดก็ขืน แล้วก็ในที่สุดขีดจำกัดก็มาถึง การฟื้นตัวของเกตันหยุดลง จอห์นสมิธเห็นเช่นนั้นก็ถึงเคลื่อนระยะนิดนึงขยับเท้าก็คือเดินเข้าไปหาประมาณนั้น เท้าของเขาชนเข้ากับหัวเกตันมาเต็มทำให้หัวจุ่มหิมะ ไม่ค่อยชอบลูกเตะเลย สมดุลจะไม่ดี จอห์นสมิธว่าด้วยแบบเบื่อๆเช่นนี้ และค่อยๆเดินเหยียบตัวเกตันพยายามลุกขึ้น จอห์นสมิธเหยียบลงมองดูเกตันอยู่เบื้องหน้า อยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องล่างประมาณนั้น หมัดของจอห์นสมิธทิ้งลงใส่ใบหน้า พูดออกมาอีกครั้ง หมัดทุบลงหัว พูดสิ สิ่งที่ต้องพูดออกมา แกแข็งแกร่งนี่หว่า เกตันพูดกับจอห์นสมิธ จอห์นสมิธด้วยสีหน้าที่มีอารมณ์หลากหลาย เกตันพูดกับจอห์นสมิธด้วยที่สีหน้าอารมณ์หลากหลาย ก็คือพูดด้วยความอารมณ์หลากหลาย ความโกรธ ความแค้น อิจฉาและสำนึกผิด หากข้ามีพลังแบบแก บางสิ่งคงไม่ถูก บางสิ่งคงเปลี่ยนไป ข้ามันอ่อนแอ เสียงของเขาตอนนี้มีความซับซ้อนในอารมณ์ ผลของการหนีจากความอ่อนแอก็เป็นเช่นนี้ นี่ข้าทำอะไรอยู่ สิ่งที่อยากปกป้องจริงๆ ไม่น่าจะเป็นความเย่อหยิ่งจิ๊บจ๊อยนี่แท้ๆ ข้าผิดที่ไม่อาจยอมรับความอ่อนแอของข้าได้ แล้วเกตันก็ยิ้ม แกแข็งแกร่ง ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่สู้เพื่อสิ่งที่รัก ถ้าเป็นแกคงเชื่อใจได้ เสียงของเกตันไม่มีพลังอีกต่อไป แล้วชี้ไปที่ยูกิเมะด้วยนิ้วสั่นๆ ฝาก ยูกิเมะ เข้าใจแล้ว จอห์นสมิธจับนิ้วสั่นเอาไว้ ความคิดของแกได้รับเอาไว้แล้ว ขอบใจ และลมหายใจสุดท้ายของเกตันก็สิ้นสุดลง เกตันยูกิเมะฝังหน้าตัวเองกับอกของจอห์นสมิธ น้ำตาไหลลงเปลือชุดสูทของเขา ตัวเรา ตัวเรา มันจบแล้ว ถึงเวลาถึงจะมีความเครียดแค้นชิงชัง แต่สุดท้ายก็เข้าใจดี จอห์นสมิธบอกเช่นนั้น และมือที่มีพลังเวทก็ลูบหลังยูกิเมะแผลก็หายไปกันเถอะ แผลก็หายไปกันเถอะ และปิดท้ายด้วยเสียงเล็กๆที่ใครคนอื่นไม่อาจได้ยิน พูดว่าฝากไว้ คือพูดว่าฝากฝังไว้ใต้พรมหิมะตรงนั้นสินะ ก็คือไอ้เกตันมันพูดว่าฝากฝังไว้ใต้พรมหิมะประมาณนั้น ฝากฝังไว้ใต้ขอบหิมะก็คือยูกิเมะนะครับ ก็คือยูกิเมะเท่ากับยูกิเท่ากับหิมะประมาณนั้น ยูกิเมะประมาณนั้น ต่อไปตอนที่140ยังเหลืองานสุดท้ายอยู่ ปล่อยจอห์นสมิธที่บอกว่าจะขุดหลุมต่อไปตรงนั้น ส่วนยูกิเมะกลับเมืองหลวงก่อนครั้งหนึ่งเพื่อขุดหลุมศพให้เกตตันสินะ บางทีอาจเป็นสถานที่เหมาะสมแก่การสิ้นชีพของเขาแล้วล่ะ ทำให้นึกถึงอดีตเลย ใบหน้ายามสิ้นชีพอันแสนอ่อนโยนทำให้ยูกิเมะคิดเช่นนั้น ยูกิเมะพักที่เมืองหลวงคืนหนึ่ง เก็บเหรียญทองที่แลกด้วยธนบัตรจริงมา และมุ่งสู่รังลับ แผลของยูกิเมะได้จอห์นสมิธรักษาให้แล้ว แม้แต่บาดแผลที่น่าเกลียดบนหลังก็หายสนิท แผลทางกาย อีกทั้งแผลทางจิตใจล้วนแต่ถูกรักษา เท่านี้มันก็ควรจบลงแล้ว แต่กลับยังไม่จบ ด้วยเหตุผลที่คำว่า ลัทธิ ซึ่งเกตตันได้ว่าไว้ จะคงค้างคาอยู่ในหูของเธอ อะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปถึงเพียงนี้กัน ถ้าหากเกตตันถูกหลอกใช้ ศัตรูที่แท้จริงก็คงอยู่ ยูกิเมะมาถึงรังลับ ไปสู่ตู้เซฟเก็บเหรียญทอง เพื่อดูทองภายในแล้วก็ตกใจ นี่มัน สิ่งที่อยู่ภายในตู้เซฟกลับหายไปเสียจนหมด เบื้องหน้าและเบื้องหลังยูกิเมะที่เอียงคอมีหญิงชุดดำปรากฏขึ้นอย่างไร้ซุ้มเสียง เธอคือยูกิเมะสินะ บริษัทจิ้งจอกหิมะสินะ หรือให้เรียกว่าหนึ่งในเสาหลักของเมืองนอกกฎดีล่ะ ฮะ ยูกิเมะหันไปมองก็พบกับสาวเอลฟ์ผมสีทองบลอนด์เธอคือยูกิเมะถามตรงอารมณ์เอาเตรียมเอาร่มพัดเหล็กออกมาได้ทุกเมื่อ ฉันคืออัลฟาคนของอุทยานเงา ดูท่าทางแล้วคงไม่ได้ยินเรื่องจากเขาเสียเลยสินะ เรื่องที่จอห์นสมิธเป็นหัวหน้าของอุทยานเงา ยูกิเมะรู้เรื่องแล้ว แต่ว่าไม่เคยได้ยินเรื่องของอุทยานเงาจากปากเขาโดยตรง นึกดูแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกอยู่หรอก เธอร่วมมือกับเขา แล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวพันกับเกตตันของสภาพของกับเธอร่วมมือกับเขาแล้วก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเกตตันของคนสหภาพการค้า อยากจะพูดอะไร ก่อนอื่นเลยส่งจดหมายนี้ให้เธอก่อน ถึงจะเปิดอ่านแล้วก็เถอะ แต่ส่งให้เธอถึงมือคิดว่าจะดีกว่า นี่คือสิ่งที่ได้รับจากมืออัลฟาเป็นจดหมายเก่าๆ สหภาพการค้าล่มสลายในวันนี้ เลยไปเก็บข้อมูลต่างๆ ที่เก็บมาได้ก่อน และนี่มาจากห้องเกตตันจดหมายถึงเธอไม่สิ พินัยกรรมละมั้ง ของเกตตัน ยูกิเมะรับมาและเริ่มอ่าน ที่แปลกใจอย่างแรกคือเป็นจดหมายเปิดเปลือกเขาสูญเสียดวงตาไป เขียนขึ้นโดยลำพังอย่างไม่ให้ใครคนอื่นช่วยเหลือ ยูกิเมะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น จากตัวอักษรโยเยที่ไร้ระเบียบแบบนี้ จดหมายเริ่มจากการสารภาพถึงบาปที่ทำกับยูกิเมะและบ้านเกิด และสาปส่งถึงความอ่อนแอของตน และมีความจริงอันน่าเหลือเชื่อเสียงเขียนอยู่ ลัทธิเดียบอลอส นี่คือ และนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเก็บตันไปจดหมายอ่านจดหมายเสร็จยูกิเมะก็เงยหน้าขึ้นมองอัลฟาตัวเราเองก็เป็นของเมืองนอกตัวเราเองตัวเราก็เป็นคนของ ตัวเราก็เป็นคนของเมืองนอกกฎข้อมูลว่ามีองค์กรแอบเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืดของโลกก็พอรู้อยู่บ้างนิดหน่อยนั่นแหละลัทธิเดียบลอสแล้วก็เป็นสิ่งที่อุทยานเงาต่อสู้อยู่ด้วยแน่นอนว่าเงาทีมินก็เช่นกัน คุณจอร์จก็ด้วยเหรอเขาเองก็รู้ถึงอดีตของเธอมีความเกี่ยวข้องกับลัทธิเพราะงั้นถึงช่วยเหลือเธอออกมาจากเส้นทางแห่งความพังพินาศไงล่ะพินาศหมายความว่าไงอัลฟายิ้มบริษัทนิชิโกชิเป็นกิจกรรมเบื้องหน้าของอุทยานเงา ล่านาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ต้นจนเริ่มตั้งแต่ต้นจนจบประมาณนั้นทุกอย่างอยู่ในฝ่ามือของเขาหมดแล้ว วันนี้ตั้งแต่ตอนที่ยูกิเมะบอกกับเงาทีมินว่าตั้งแต่บอกกับเงาทีมินว่าที่เมืองนอกกฎความพินาศของยูกิเมะไปกับสภาพการค้าก็เป็นอันแน่ชัดแล้วแต่เขากลับนำยูกิเมะไปสู่เส้นทางอื่นนอกจากความพังพินาศ เพื่อปลดปล่อยเธอเพื่อนำสู่เส้นทางแห่งการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แท้จริงทั้งหมดทุกสิ่งนี้คุณจรโทษทีนะแต่เหรียญทองเรารับไว้หมดแล้วบริษัทนิชิโกชิจะก้าวข้ามจากการล่มสลายของระบบเครดิต และก็ได้ช่องทางการจัดจำหน่ายจำนวนมากของสภาพการค้ามาครองซึ่งสู่สถานะที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ทั้งหมด คุณจรไม่สิเงาทีมินอ่านเกมขาดทะลุปรุโปร่งหมดแล้ว เธอจะว่าเขาเป็นคนทรยศแล้วก็แล้วแต่เขาพร้อมแบกรับทุกสิ่งเอาไว้แล้วแต่ก่อนหน้านั้นลองคิดถึงเส้นทางที่เขาแสดงให้เธอเห็นก่อนยูกิเมะส่ายหัวไม่ว่าเช่นนั้นหรอกแต่ไหนแต่ไรตัวเราก็เองเป้าไปที่บริษัทนิชิก่อนด้วย หากอยากทำลายตัวเราจริงๆคุณเงาทมิฬก็ทำง่ายๆอยู่แล้วนั่นสิ ตัวเราได้คุณเงาทมิฬช่วยเหลือเอาไว้ความจริงข้อนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปและตัวเราเกลียดชังลัทธิเดียบลอสยิ่งนักจะต้องทำลายลัทธิเดียบลอสให้ได้มิฉะนั้นจะแก้แค้นให้ของตัวการแก้แค้นของตัวเราจะไม่จบอัลฟาพยักหน้ากับถ้อยคำอันเปี่ยมไปด้วยความ ตั้งมั่นของยูกิเมะ เราเองก็เตรียมการรับมือไว้แล้วถ้าไม่อยากขัดข้องขอให้เธอ บริหารจิตบริษัทจิ้งจอกต่อไปประสานงานกับเมืองนอกกฎทำสิ่งที่บริษัทมิเชโกชิทำไม่ได้เข้าใจแล้วบริษัทมิเชโกชิทำงานเบื้องหน้าบริษัทจิ้งจอกหิมะทำงานเบื้องหลังสินะ เขาเตรียมการไอ้นั่นไว้แล้ว เขาเตรียมการไอ้นั่นไว้อย่างพร้อมเพรียงแล้วจักรนอตเมืองนอกกฎก็หายไปแล้วเหลือเพียงแค่เธอเป็นผู้แข็งแกร่งหนึ่งเดียวของเมืองนอกกฎ เฮ้ออ่านขาดไว้ปานนี้เชียวหรือให้ตายสิทั้งหมดแค่เป็นการเต้นอยู่บนฝ่ามือของคุณเงาทมิฬจริงๆใช่ถูกเพงเลยยูกิเมะกับอัลฟายิ้มด้วยสีหน้าแบบเดียวกันเหมือนว่าทั้งสองคนจะมีหัวใจประสานเป็นหนึ่งเดียวกันงั้นฝากด้วยล่ะทางนี้ก็ฝากด้วยแต่แบบนี้ก็ลำบากนะเนี่ยท่าทางของเขาจะมีคนสำคัญอยู่รายล้อมซะมากเชียว หมายถึงอะไร เรื่องทางนี้น่ะ ถ้างั้นเงินที่ตัวเราแลกมา นี่ก็ขอฝากให้ละกัน ช่วยหน่อยนะ ถ้ามีบริษัทจิ้งจอกหิมะช่วยตัวเราจะผ่านการล่มสลายของระบบเครดิตไปได้ด้วยดี จากนั้นเมื่อทั้งคู่คุยกันเกี่ยวกับเรื่องอนาคตแล้ว ก็ออกจากรังลับ